สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่แวะเวียนเข้ามาชมดอกดินชาแนล นี่พามาเบิ่งกล้วย ลูกกล้วยหอมทองมีอยู่สามต้น นี่ไงนะครับต้น จากต้นหนึ่งนะครับ แบ่งปันจากน้องชายมานะครับ ก็ได้มาก็เอามาปลูกไว้ บ่ทันถึงปีก็ได้กินหน่วยแล้วครับ นี่นะครับ ต้นแม่เขา ต้นแม่เขาใหญ่เลยทีเดียว ต้นแม่ ต้นลูกมีสาม จ้าเอ๋ โอ้โห ลูกสวยครับ ดูสิครับ กล้วยหอมทอง ต้นเดียวก็พอนะครับพี่น้อง ส่วนที่เหลือก็จั่งค่อยขยายเอานะครับ อยากมีหลายต้นก็ขยายไปเรื่อยๆนะครับ เอาลูกเขา โอ้ หวีสวยครับ หวีสวย เจ็ดหวี ส่วนหวีที่แปด <laughs> หวีที่แปดนิดเดียว <laughs> นิดเดียวก็บ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่าบ่ได้ปลูกขาย เฮาบ่ต้องเอาไว้หน่อยหวีนะครับ เอาไว้จักเจ็ดหวี กินเองนะครับ บริโภคเองในสวน สำหรับดอกดินก็ปลูกนู่นนิดปลูกนี่หน่อย พาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งในสวนรอบๆสวน ซึ่งเหลือพันธุ์ไม้ เหลือต้นไม้นะครับ อีกหลายชนิด มีลูกสามต้น สามต้นนี่ก็แบ่งออกก็จะได้สามหลุม โอ้ สุดยอดนะครับ ปลูกกินเอง สวนเล็กๆน้อยๆก็สามารถที่จะปลูกกินได้ครับ ให้เห็นหวีกัน ย้อนแสงวะครับ ย้อนแสงวะ นี่นะครับ ลูกของเขาสวยงามมาก อีกบ่นานนะครับ ก็ได้ตัดบ่ม แบ่งไปทำบุญ ที่เหลือก็บริโภคเองนะครับ แจกพี่แจกน้องผู้ละครึ่งหวีก็ยังดี <laughs> มีน้อยแบ่งปันน้อย เพิ่นว่านะครับ สิได้กินโดนๆ ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ ทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามาชมดอกดินชาแนล ขอบคุณอย่างสูงนะครับ สำหรับน้ำจิตน้ำใจที่คุณผู้ชมนะครับ ติดตามช่องดอกดินชาแนล ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ